อ่ะเรามาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันเนาะ อันนี้การบันทึกบัญชีแบบเท่าไหร่ลูกสองคนอ่ะสองคนมาดูก่อนว่า ข้อตกลงเขามีอะไรกันบ้าง เขาบอกว่าหนึ่งให้นายกเนี่ยเป็นอะไรคะ เป็นผู้จัดการเกี่ยวกับการร่วมค้าสองทำไมคิดค่านายหน้าให้ผู้ร่วมค้าขายสินค้าได้ สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายสาม คิดดอกเบี้ยในอัตราเท่าไหร่ลูก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสี่แบ่งกำไรขาดทุนอัตราทำไมลูกเท่าเท่ากันห้า กิจการร่วมค้าแบบ periodic นี่คือรายการค้าทำไมลูกระหว่างเดือนจะเกิดขึ้น เรามาดูรายการแรกเนาะ ดูรายการแรกเขาบอกว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมคะขอไข่ทำไมลูกนำสินค้ามาลงทุนเท่าไหร่ สามหมื่น บาทในช่องของกอไก่ก็ทำไมคะเดบิตร่วมค้าเครดิตอะไร เครดิตขอไข่เท่าไหร่ สามหมื่น บาท พอมาในช่องขอไข่ก็เดบิตเลยลูกเดบิตร่วมค้าเครดิตซื้อ นี่แบบ periodic อ่ะ ต่อมา วันที่ห้าอะไรคะ วันที่ห้าขายสินค้าเป็นเงินสดเท่าไหร่ สองหมื่น บาทอ่ะ เราก็ไปดูแล้วก็เดบิตอะไรคะเดบิตเงินสดเครดิตอะไรร่วมค้ากี่บาท สองหมื่น บาทพอในช่องขอไข่ก็ ตัวนี้ก็เป็นกอไก่นะ เนี่ยไม่ได้ขอไข่นะศึกษาดีๆนะเป็นกอกอไก่นะดังนั้นตัวนี้ก็เป็นเดบิตกอไก่เนาะและเครดิตอะไรคะเครดิตร่วมค้าคือ สองหมื่น บาทนะ ที่พิมพ์ผิดนิดนึงเนาะ ต่อมาวันที่เก้า วันที่เก้าซื้อสินค้าทำไมกอซื้อสินค้าเป็นเงินสดดังนั้นในกอก็ต้องบันทึกอะไรลูกเดบิตร่วมค้าเครดิตเงินสดด้วยยอด แปดพัน บาทและหนูขอก็บันทึกอะไรลูกบันทึกร่วมค้าและเครดิตกอไก่เพราะว่ากอไก่เป็นอะไรเป็นคนซื้อด้วย แปดพัน บาทต่อมาวันที่สิบเอ็ดทำไม อันนี้ซื้อเป็นเงินสดอันนี้ซื้อเป็นเงินเชื่อแล้วก็เดบิตร่วมกอไก่เดบิตร่วมค้าและเครดิตเจ้านี่ยอดเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น บาทแต่พอมาขอไข่เดบิตอะไรลูกร่วมค้าเท่าไหร่ หนึ่งหมื่น บาทและกอไก่เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น บาทเนาะต่อมา รายการวันที่สิบห้ากอไก่ทำไมจ่ายค่าขนส่งข้าวหกร้อยบาทเพราะกอไก่เป็นคนทำงานเนาะเราต้องเดบิตร่วมค้าเครดิตอะไรคะเงินสด ต่อมาในช่องขอไก่ก็เดบิตร่วมค้าเครดิตกอไก่ด้วยหกร้อยบาท ต่อมาวันที่สิบแปดวันที่สิบแปดนี้กอไก่ทำไมขายสินค้าเป็นเงินเชื่อในเมื่อกอไก่ขายสินค้าเป็นเงินได้สามบาทเราต้องอะไรคะเดบิตลูกหนี้เครดิตร่วมค้าเท่าไหร่คะ สามหมื่นบาท พอมาในฝั่งของสมุดของขอไข่แล้วก็ทำไมคะเดบิตกอไก่และเครดิตร่วมค้าด้วยยอด สามหมื่น บาท วันที่ยี่สิบสองเลยคะจ่ายค่าใช้จ่ายไปเลยสี่ร้อยบาทขอไข่เป็นคนทำไมเป็นคนจ่ายดังนั้นต้องเดบิตร่วมค้าและเครดิตขอไข่สี่ร้อยบาทในสมุดของกอไก่เพราะว่าสมุดของขอไข่บ้างขอไข่เป็นว่าอะไรลูกเดบิตร่วมค้าเครดิตเงินสดเท่าไหร่คะสี่ร้อยบาท ต่อมา วันที่ยี่สิบสี่ วันที่ยี่สิบสี่เนาะ วันที่ยี่สิบสี่ขายสินค้าเป็นเงินสดขายสินค้าเป็นเงินสดเท่าไหร่คะ สองพันห้าร้อย บาทและส่งเงินให้กับอะไรคะกอไก่ทันที ดังนั้นเรามาดู เรามาดู เพราะว่า ขอไข่เป็นคนขายเรามาดูฝั่งกอไก่ก่อนกอไก่บันทึกอะไรคะเดบิตขอไข่บันทึกขายก่อนเดบิตขอไข่เท่าไหร่ สองพันห้า สองหมื่นห้าพัน และเครดิตร่วมค้า นะนี่คือการขายมาดูฝั่งขอไข่บ้างขอไข่ก็เมื่อเราขายแล้วเป็นเงินสดได้มาคือเป็นเดบิตเงินสดและเครดิตด้วยร่วมค้า สองหมื่นห้าพัน เสร็จแล้วขอไข่ทำไมคะส่งเงินให้กับกอไก่ทันทีเนาะกอไก่ได้เท่าไหร่ลูกเดบิตเงินสดเพราะกอไก่รับเงินสดจากขอไข่มาด้วย สองหมื่นห้าพัน และเครดิตอะไรคะขอไข่ เสร็จแล้ว ในฝั่งของกอไก่ ในฝั่งของกอไก่นะ เราก็จะเดบิตในฝั่งของขาขอไข่นะโอเคของฝั่งของไข่นะเดบิต กอไก่และเครดิตเงินสด เจ็บคอเลยต่อมาวันที่ยี่สิบเจ็ดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะจ่ายชำระหนี้ค่าสินค้าที่ซื้อมาในวันที่สิบเอ็ดนะสมุดของกอไก่ก็เดบิตเจ้าหนี้และเครดิตเงินสดด้วยยอดเท่าไหร่คะ หนึ่งหมื่น บาท ในฝั่งขอไข่ไม่ต้องบันทึก ต่อมากอไก่รับชำระหนี้ที่ขายไปเมื่อวันที่ สิบแปด ดังนั้นฝั่งของกอไก่ก็บันทึกรับเงินมาคือเดบิตเงินสดและเครดิตลูกหนี้ด้วยยอดไหนคะ หนึ่งหมื่น บาท พอมาวันที่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดนะคะลุกใหม่คิดค่านายหน้าแก่ผู้ที่ขายสินค้าได้กอและขอทำไมลูกขายสินค้าได้เหมือนกันแต่กอขายได้ ห้าหมื่น นะเอา ห้าหมื่น คูณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ ห้าพัน ขอขายได้ สองหมื่นห้าพัน เอา สองหมื่นห้าพัน ก็ได้ สองพันห้าร้อย ดังนั้นเรามาที่บัญชีของสมุดของกอไก่ก่อน เราเดบิตร่วมค้า เจ็ดพันห้าร้อย นะคะมาจากไหนมาดูเครดิตอันนี้ของก็เครดิตคืออะไรลูกเดเครดิตคือรายได้ค่านายหน้า ห้าพัน เป็นของกอไก่นะที่เราคิดไว้เมื่อกี้นี้ส่วนขอไข่คือ สองพันห้าร้อย ต่อมา เราก็มาดูฝั่งของขอไข่ว่าเดบิตร่วมค้า เจ็ดพันห้าร้อย นะคะเครดิตอะไรลูกเครดิตรายได้ค่านายหน้า ขอตัวเองเท่าไหร่ สองพันห้าร้อย และกอไก่เท่าไหร่คะ ห้าพัน เนาะ จบอย่างยังไม่จบ มีอะไรต่อคิดดอกเบี้ยให้ขอไข่ที่นำเงินมาทำไมคะมาลงทุนดังนั้น ดังนั้นในฝั่งของกอไก่นะลูก เอามาจากไหนขอไข่นำเงินลงทุนเท่าไหร่คะ สามหมื่น บาทเอา สามหมื่น บาทคูณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ และคูณด้วยหนึ่งหารสิบสองจะได้สามร้อยบาทเนาะ ก็ของกอไก่คือเดบิตนะคะเดบิตร่วมค้าสามร้อยบาทและเครดิตในรูปขอไข่สามร้อยบาทเนาะต่อมาในฝั่งของกอไข่ขอไข่นะลูกนะเดบิตร่วมค้า และเครดิตรายได้ ดอกเบี้ย ด้วยยอดเงินคือสามร้อยบาทต่อมาปิดบัญชีทำไมคะปิดบัญชีร่วมค้าและส่วนแบ่งกำไรทำไมเท่าเท่ากัน เนาะ อย่างที่ครูบอกว่าในการปิดบัญชีหนูก็ทำไมคะเอารายได้ลบกับค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะก็จะได้เป็นตัวที่หนูทำไม เป็นกำไรหรือขาดทุนเนาะตอนนี้ข้อนี้มันได้กำไรเนาะหนูเอาบอกเลยว่าเอามีขายเท่าไหร่มีกำไรเท่าไหร่เนาะ นี่คือสั่งที่ที่เศษสั่งแล้วว่านี่มีคือร่วมค้าแล้วก็เดบิตร่วมค้าคือหนึ่งหนึ่งแปดพันสองร้อยบาทและเครดิตกำไรจากการร่วมค้า เก้าพันหนึ่ง และขอไข่เท่าไหร่ลูก เก้าพันหนึ่ง เหมือนกันเพราะฝั่งของลูกของขอไข่เหมือนกัน ก็เดบิตร่วมค้าด้วย หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย บาทและ กำไรจากการร่วมค้า เก้าพันหนึ่ง และขอและกอไก่ด้วย เก้าพันหนึ่ง รายการต่อมาปิดบัญชีผู้ร่วมค้าและจ่ายเงินคืนระหว่างกัน ยอดนี้มาจากไหนก็อย่างที่ครูบอกว่ามาจากการที่ว่า เอา เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูช่องของขอไข่เดี๋ยวดูคำว่าของขอไข่ของเนี้ยบวกกันได้เท่าไหร่ก็เอามาใส่เนาะอย่างนั้นบวกแล้วได้เท่าไหร่ลูกได้ สี่หมื่นสามพันสองร้อย เดบิตขอไข่และเครดิตเงินสดเหมือนกัน กอไก่ เรารับเราได้เงินจากกอไก่มาก็เดบิตเงินสดนะคะแล้วก็เครดิตกอไก่ อ่ะ เนาะในอันที่เป็นสองวิธีสองคนนั้นครูก็เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปต่อไปในของในการบันทึกกับสามคนเนาะ